วันนี้ผมทั้งประธานสภาทั้งรองนายกนะครับมาตรวจ เรื่อง ไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งคาดว่าตอนนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์แล้วใช่ไหมฮะ น่าจะเสร็จแล้วนะครับคงจะใช้เป็นปกติแล้วอันนี้นะเป็นโครงการของอบจแต่เนื่องจากว่าเขาได้มีการขโมยสายไฟ แต่ทางอบตแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก็คือ เราไปดำเนินการเอาสายไฟขึ้นข้างบนเลย นะฮะเพื่อให้ คนที่จะมาลักขโมยก็ไม่ได้มาลักขโมยเพราะดูครับมาดูนะเนี่ยนี่เขาขโมยอยู่ตรงเนี้ยนี่เห็นไหม สายไฟโดนตัดเลยครับเนี่ยกระชากออกมานะฮะแล้วก็ไฟนะฮะ ก็ดับ นะดังนั้นวิธีการแก้ไขเอาสายไฟขึ้นข้างบนครับ นะตอนนี้ขโมย มึงมึงต้องปีนขึ้นไปแหละขาดขนาดนี้นะถ้ามันตัดสายไฟขนาดนี้ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับพี่น้องครับดังนั้นก็ฝากทุกคนเป็นหูเป็นตาด้วยครับอบตก็ไม่ได้นิ่งดูดายทั้งรองนายกทั้งประธานสภาทั้งสมาชิกนะอยู่ในเขตของหมู่หนึ่งฮะอบต สำราญแก้วชมรนะมีปัญหาอะไรบอกเราได้ครับ